กรุงเทพละเอลาซี กรุงเทพ ในเวลากลางวัน ดูตึก คอนโด สวยๆยิ่งดูกลางคืนยิ่งสวยมาก ตอนนี้มันดู กลางวันมันก็โอเคนะ เนี่ย แต่ถ้าดูกลางคืนสวย ยืนถ่ายอยู่บนตึกใบหยก ในโรงแรม แล้วก็ดูจะสวย สูง นี่ทั้งอยู่ชั้นเราอยู่ชั้นที่41แล้วนะเนี่ย แล้วก็ดูในตึกนี่สูงกว่าเยอะอีกเนี่ยดูนะ อันนี้ห้อง ที่เช่ามีห้องครัวให้ด้วยและมีโต๊ะกินอาหารส่วนตัวมีตู้เย็น แล้วก็เนี่ย โอเคนะ ถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ